สองลัคนาราศีนี้จะได้อิทธิพลแรงบวกจากดาวพุธที่โคจรได้ตำแหน่งมหาอุด นะฮะ ได้แก่ชาวลัคนาราศีมีนและชาวลัคนาราศีธนู ดาวพุธจะเดินเข้าสู่จุดปัตตนิของชาวลัคนาราศีมีนและดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีธนูนะฮะบางท่านจะมีโชคจากนิติกรรมคู่จากการจากเงื่อนไขสัญญาจากคู่สัญญา บางท่านเนี่ยได้โชคจากต่างเพศ ได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ ได้การช่วยเหลือสนับสนุนดีๆจากต่างเพศนะฮะ เพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิทำงานร่วมกับต่างเพศดีนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนไป หนึ่งเดือนโดยประมาณนะจนถึงประมาณวันที่ สิบห้า แต่ว่าหลังวันที่ สิบห้า ดาวพุธยังโคจรได้ตำแหน่งโดดเด่นอยู่เช่นกันแต่ว่าการทำนายตรงนี้นะฮะมีผลถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะฮะติดต่อกับต่างเพศดีวาจาจะนำมาซึ่งทรัพย์นะฮะ ดาวพุธโคจรแบบนี้ เป็นเกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุดให้คุณรุนแรงนะฮะเบิ้ลสองนะฮะ ได้ทั้งเกษตราธิบดีเนี่ยเกษตราเนี่ย เป็นลักษณะของความมั่นคงนะฮะความอุดมราศีมีนดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะฮะ แปลว่าบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะบางท่านจะมีโชคดีจากญาติพี่น้องได้เจอเจอญาติทางไกลที่ไม่ค่อยได้เจอเจอนานๆได้การช่วยเหลือจากญาติพี่น้องหรือมีการติดต่อมีการพูดคุยเข้ามามากขึ้นบางท่านได้หลักทรัพย์ได้สินทรัพย์ได้อสังหาริมทรัพย์ได้ยวดยานพาหนะหรือมีการติดต่อบางอย่างเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สำเร็จหรือมีข่าวดีบางอย่างเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะหรือแม้กระทั่งกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวจะมีข่าวดีเข้ามา ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับหลักทรัพย์ในช่วงนี้สั้นๆนี้มีความสำเร็จนะฮะ ชาวลัคนาราศีมีนบางทีโสดเนี่ยจะได้พบรักได้เจอเจอความรักมีต่างเพศเข้ามาบางท่านรอหุ้นส่วนมีโอกาสเกิดหุ้นส่วนเกิดขึ้น นะในช่วงถึงวันที่สิบห้าตุลาคม ในดวงชะตาเนี่ยราศีอันนี้ธนูด้วยนะนะฮะที่พูดนะเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเหมือนกันนะฮะ มีโชคจากต่างเพศแล้วก็ทั้งมีนกับธนูเนี่ยมีโอกาสมีโชคดีเกี่ยวกับงานนะฮะเกี่ยวกับงานด้วยนะครับเช่นได้ข่าวดีทางการงานนะฮะการงานมีการขยับตัวนะฮะมีการขยายตัวนะฮะท่านใดรอขั้นรอตำแหน่งก็คือ มีโอกาสอ่ะมีมุมที่จะได้รับการโปรโมทนะในช่วงนี้นะฮะหรือว่าบางท่านได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่เลยสองลัคนาราศีนี้นะฮะมีข่าวดีทางการงานเข้ามานะฮะดำเนินการเอกสารใดๆทางการงานอาจจะมีความสำเร็จตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนไปถึง สิบห้า ตุลาคมวาจาจะมีเสน่ห์มาก นะครับท่านใดที่มีคู่ถ้าก่องานร่วมกันก่อผลประโยชน์ร่วมกันดีบางคนเนี่ยจะมีคนเอางานมาบังหน้าเพื่อจะคุยกับคุณ นะฮะก็จะเกิดขึ้นได้นะครับได้ลูกค้ารายใหญ่ก็ได้ได้ลูกค้าชั้นดีเข้ามาก็เกิดขึ้นได้แต่ต้องบอกว่าสองลัคนาราศีนี้นะฮะดาวพุธให้คุณรุนแรงเป็นดาวขาย เป็นดาวพูด ดาวการขายอ่ะนะฮะ ดาวติดต่อดาวสื่อสารนะฮะหรือนิติกรรมเอกสารทุกประเภทอ่ะจะมีความโชคดีเกิดขึ้นกับชะตาแน่นอนนะฮะ สำหรับท่านใด ที่โสดลองเปิดใจคุยนะนะครับหรือท่านใดมีคู่ถ้ามันใช่คู่มันก็จะแนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้นนะ นะฮะท่านใดคือเกิดลัคนาราศีธนูกับมีนเนี่ยช่วงนี้ไปขยับตัวก็แล้วกันนะฮะมันจะมีเรื่องดีๆข่าวดีๆเข้ามานะครับสั้นๆเนี้ย ฉะนั้นดวงคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะนี่ผมทายรวมๆนะฮะต้องหาโหรหานักโหราศาสตร์ที่เขาศึกษาจริงจังนะเขาจะสามารถอ่านดวงชะตาคุณได้ตามตำราโหราศาสตร์เขาจะใช้วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากและสถานที่เกิดเอามาประสานกัน แล้วทายเป็นชีวิตของคุณโดยเฉพาะเจาะจงอันนี้เขาถ่ายรวมๆดวงมันไม่เหมือนกันหรอกราศีเดียวกัน นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย นะเมื่อดวงคนเราไม่เหมือนกันนะฮะโบราณเขาเลยมีเครื่องรางเครื่องรางเนี่ยเป็นตัวจูน จูนพลังงานนะฮะกับจิตใต้สำนึก นะสิ่งใดนะฮะที่เป็นตัวขวางกั้นจิตก็จะลดน้อยลงเมื่อเรามีความศรัทธา นะฮะเขาเรียกว่าเป็นการเป็นตัวเป็นสังคหะนะฮะเป็นตัวลดนิวรณ์ห้าเมื่อไม่มีนิวรณ์ห้าสิ่งต่างๆความเป็นไปได้ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นเมื่อเราจูนกับจิตใต้สำนึกได้ นะฮะ ในที่นี้ผมขอแนะนำเครื่องรางนะฮะเครื่องรางที่เห็นในมือของผมเนี่ยนะฮะ นี่คือตะกรุดนกคุ้มแปดทิศเป็นตะกรุดโบราณผ่านพิธีกรรมโบราณทั้งพุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์นะฮะประกอบด้วยสามศาสตร์นะฮะ ตะกรุดนี้มีที่มาที่ไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ขอบอกพุทธคุณก่อนนะจะเสริมดวง ในเรื่องของหลักทรัพย์สินทรัพย์โดยตรง นะฮะเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปนะคือ เอ่อจะกันภัยกันศัตรูทั้งแปดทิศกันคุณไสยด้วยนะฮะคือตะกรุดนกคุ้มเนี่ยมันมีที่มาที่ไปคือพระพุทธองค์เนี่ย เคยบำเพ็ญภาวนานะในชาดกนะเกี่ยวข้องกับชาดก อ่าก็คือในร่างลูกนกคุ้มนะฮะ ซึ่งอ่ามันเกิดไฟไหม้ป่าที่นี่ไฟมันก็จะมาเผารังนะฮะทุกทิศทุกทางนะฮะ พระพุทธองค์เนี่ยก็อยู่ในร่างลูกนกคุ้มน้อยก็บินไม่ได้นะเดินก็ไม่ได้พ่อแม่นกก็บินหนีนะฮะไม่ได้เอาลูกไปด้วยพระองค์จึงตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยแรงบารมีบุญทำให้ไฟป่านั้นดับนะฮะฉะนั้นเป็นความเชื่อที่ว่าผู้ใดบูชาตะกรุดนกคุ้มแปดทิศเนี่ยนะฮะ ก็จะเหมือนกับลูกนกที่สามารถรักษาทรัพย์สินสินทรัพย์หรือหลักทรัพย์ของตนอยู่ และศัตรูจะทำอะไรไม่ได้นะฮะกันศัตรูทั้งแปดทิศนะฮะหรือศัตรูจะห่างไปหรือหยุดเป็นศัตรูหรือทำอะไรไม่ได้ นะเหมือนกับลูกนกที่ไฟป่ายังไม่สามารถเผารังได้ไฟป่าเปรียบประดุจเหมือนศัตรู นะฮะแล้วก็ลูกนกเนี่ยนะฮะที่รักษารังได้ก็เป็นลูกนกที่มีรังเปรียบประดุจเหมือน ใครที่ยังไม่มีบ้านหรือมียังไม่มีหลักทรัพย์หลักทรัพย์ยังผ่อนธนาคารอยู่นะอะไรแบบนี้ก็เหมาะบูชาจะเสริมในเรื่องของพวกนี้โดยตรงนะครับนะก็กันคุณไสยกันศัตรูนะฮะโบราณเนี่ยบรรทางล้านนาเขาจะมียันนกคุ้มนะมันก็จะเป็นยันกันไฟนะฮะก็เกี่ยวโยงกับข้องกับชาดกตรงนี้ นะท่านใดอยากได้ตะกรุดนกคุ้มแปดทิศนะข้างในเนี่ยจะเป็นรูปหล่อนกคุ้มเขียนคำว่านะนะมาจากนะโมพุทธายะแปลว่าเป็นพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ที่ลงมาตรัสรู้ในภัทรกัปนี้นะฮะก็ติดต่อแอดมินไปได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ